ก็ทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวแปรสุ่มสองตัวนะครับและเป็นแบบ discrete นะครับไม่ใช่แบบต่อเนื่องเนาะ วันนี้โจทย์เขาให้ x และ y เป็นตัวแปรสุ่มแบบ discrete นะครับที่มี joint พี เอ็ม เอฟ ดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือตารางเนาะ ตารางที่เขาให้มานะครับส่วนนี้ก็คือความน่าจะเป็นหรือว่าเป็นป๊อปนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาให้หา marginal พี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็ข้อสองเขาให้หาป๊อป ของ หนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าสามนะครับแล้วก็ y มากกว่าหนึ่งเนาะ แล้วก็ข้อสามตรวจสอบว่า x และ y เป็นอิสระต่อกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอิสระกันจริงไหมเราต้องไปตรวจสอบอีกทีเนาะ อันนี้ก็ไว้ก่อนนะครับทำข้อหนึ่งก่อนเลย ข้อหนึ่งนะครับ marginal พี เอ็ม เอฟ วิธีการหาก็คือ อ่า การหา marginal พี เอ็ม เอฟ เนี่ยมันก็คือการหาแบบป๊อปของ x เท่ากับศูนย์ ป๊อปของ x เท่ากับหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าเวลาจะหาเนี่ยผมแนะนำให้เรา ดูตารางมาใช่ไหม เราเอาตารางมานะครับ แล้วเราก็เขียนไว้ข้างๆแบบนี้นะ นี่เราตีเป็นตารางเลยนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นป๊อปของ x เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ป๊อปของ x เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป๊อปของ x เท่ากับสองนะครับ อ่ะลงมาข้างล่างก็จะเป็น ป๊อปของ y เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นป๊อปของ y เท่ากับหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นป๊อปของ y เท่ากับสองนะครับ แล้วเราหายังไงเหรอครับ วิธีการหาก็คือเอาป๊อปข้างในเนี่ยมารวมกันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ บวกกับเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับแล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ ตรงนี้ จะได้เท่ากับ สามส่วนด้วยสิบแปดใช่ปะ ขออภัยนะครับเป็นหกส่วนด้วยสิบแปดนะครับ หกส่วนด้วยสิบแปด ตรงนี้คือป๊อปของ x เท่ากับหนึ่งนะครับ เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนเก้านะครับบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบแปดนะครับ แล้วก็บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ เท่ากับห้าส่วนด้วยสิบแปดนะครับ ป๊อปของ x เท่ากับสองคือเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหกแล้วก็บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบแปดนะครับ ตรงนี้จะเท่ากับ เท่าไหร่ เป็น เจ็ดป่ะ เจ็ดส่วนด้วยสิบแปด อ่าใช่ แล้วก็ป๊อปของ y เท่ากับศูนย์นะครับ จะเท่ากับ ไอ้ตรงเนี้ยรวมกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หกไหม หกส่วนสิบแปดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหกส่วนสิบแปดเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหกส่วนสิบแปดนะครับ ทำนองนี้นะครับ จะสังเกตว่า ป๊อปของ y รวมกันเนี่ย จะมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหม p ของ y เท่ากับหนึ่งนะครับ เนี่ยสองตัวสามตัวนี้รวมกันก็จะเท่ากับหนึ่งนะครับ ป๊อปรวมจะเท่ากับหนึ่งนะครับ สำหรับข้อหนึ่งนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ marginal พี เอ็ม เอฟ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อสองเขาให้หาป๊อปของหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ x นะครับ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับสาม แล้วก็ของ y เนี่ยจะเป็น y มากกว่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แปลว่าอะไร ผมขอดึงตารางนี้มาอีกทีนะครับ ป๊อปของ หนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ x แปลว่า x เนี่ยมันต้องเท่ากับหนึ่งด้วยใช่ไหม แต่ว่าน้อยกว่าสามนะครับ ซึ่ง x เนี่ยมันมันลิมิตแค่สองเองนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า มันจะอยู่ในช่วงช่วงนี้ใช่ไหม เนี่ย ก็คือช่วงที่ตั้งแต่หนึ่งถึงสองนะครับ จากนั้นเราไปดูช่วงของ y นะครับ ช่วงของ y เนี่ยก็คือมากกว่าเท่ากับหนึ่งนะครับ คือรวมหนึ่งเข้าไปด้วยนะครับ แต่ไม่เอาศูนย์ แล้วก็เป็นหนึ่งขึ้นไปนะครับ ดังนั้น เราจะได้ช่วงประมาณนี้นะครับ เราจะได้ป๊อปของไอ้สี่ตัวนี้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เนาะ ป๊อปของ หนึ่งป่ะหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ x นะครับ แล้วก็น้อยกว่าสาม แล้วก็ y เท่ากับหนึ่ง y มากกว่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสิบแปดนะครับ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนเก้าเนาะ บวกกับเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบแปดนะครับ ตรงนี้จะเท่ากับ เจ็ดส่วนสิบแปดนะครับ แล้วเราก็ได้คำตอบของข้อสองแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย ให้ตรวจสอบว่า x และ y นะครับเป็นอิสระต่อกันหรือไม่นะครับ สำหรับนิยามที่ใช้ในการตรวจสอบว่า x และ y เป็นอิสระต่อกันนะครับ ก็คือ x และ y ขอตบยุงนิดนึง ยุงมันบินต่อหน้านะครับ x และ y นะครับ เป็นอิสระต่อกันนะครับ ก็ต่อเมื่อ ป๊อป ของ x เท่ากับ x นะครับ แล้วก็ y เท่ากับ y นะครับ เขียนไม่สวยเลย เท่ากับ ป๊อปของ x เท่ากับ x นะครับ คูณด้วย ป๊อปของ y นะครับ เท่ากับ y นะครับ บางคนมาถึงตรงนี้อาจจะดูงงๆว่า เอ๊ะ มันหมายความว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเนาะ สมมุติว่าเราดึงป๊อปของ x เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น y เท่ากับศูนย์นะครับ เท่ากับป๊อปของ x เท่ากับศูนย์คูณด้วยป๊อปของ y เท่ากับศูนย์นะครับ พิสูจน์ว่ามันจริงไหมครับ x ป๊อปของ x เท่ากับศูนย์แล้วก็ y เท่ากับศูนย์คืออะไรครับ เรามาดูบนตารางนะครับ คือตรงนี้ใช่ไหมป๊อปของ x เท่ากับศูนย์แล้วก็ y เท่ากับศูนย์เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบแปดนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งขวานะครับป๊อปของ x เท่ากับศูนย์คืออะไรครับ เราก็ไปดูด้านบนเนาะ ป๊อปของ x เท่ากับศูนย์จะสังเกตว่าเท่ากับหกส่วนสิบแปดใช่ปะ แล้วก็ป๊อปของ y เท่ากับศูนย์นะครับ มีค่าเท่ากับ หกส่วนสิบแปดนะครับ อ่า เมื่อสองตัวนี้คูณกันอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ตัดตรงนี้เป็นสาม เราจะได้เศษหนึ่งส่วนเก้าใช่ไหม ซึ่งมันไม่เป็นจริงนะครับ ไม่เป็นจริงนะครับ ดังนั้น x และ y นะครับ ไม่เป็นอิสระต่อกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโจทย์ ตัวแปรสุ่ม สอง ตัวแบบ discrete นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อตัวอย่างที่ดีเลยนะครับสำหรับใช้ในการอ่านเพื่อเอาไปสอบนะครับ แล้วก็เป็นความรู้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะก็มีอะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์เลคเชอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีนะครับ